รู้สึก ขันติเริ่มเป็นขันแตก <laughs> ชัก ไม่ให้อภัยแล้ว นึกอยู่ในใจ เดี๋ยว จะไปลุยนะจะไปลุย นี่ ลุยตอนนั้นความโกรธมันขึ้น จะลุยแล้วเดี๋ยวเรื่องสร้างวัดวางไว้ก่อน นี่ ลืมเลย มานี่จะมาสร้างวัดนี่ลืมเลยเจอเรื่องถูกขโมยเรือไป3 ครั้งเนี่ยจะลุยแล้ว แต่ว่ามีธุระต้องมาหายายก่อนที่บ้านธรรมประสิทธิ์ มาหาคุณยายก่อน กะว่า กลับจาก บ้านธรรมประสิทธิ์เมื่อไหร่จะไปลุย เนี่ยจะไปลุยเลยเนี่ย แล้วคุณยายท่านก็รู้นะ ท่านรู้แล้วท่านทำยังไง ท่านรู้แล้วท่านทำยังไงจ๊ะ ท่านก็ โปรดติดตามมันพรุ่งนี้เนี่ย เพราะนี่ทุ่มหนึ่งแล้ว <laughs> สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม